โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่
เนาะ
5 ใช่ไหมคะ เป็นบรรยากาศแบบว่าเปิดมาก่อน ตอนเปิดมาตอนแรกคือเหมือนกับ เลือกเพลงปะ
ใช่
เลือกเพลงเหมือนกับให้น้องๆอ่ะเลือกก่อนว่าให้เขียนลงในกระดาษว่าเราอยากไปในส่วนไหน มันมีเต้นมีร้องแล้วก็มีแต่งเพลงใช่ไหม
ใช่ ใช่
ทุกคนก็เขียนลงไปแล้วก็เอารวบรวมที่น้องๆเขียนอ่ะไปให้อาจารย์อีกทีนึง
อืม เนาะ mentor ก็จับว่าใครอยู่กลุ่มไหนกลุ่มไหน
mentor ก็จับว่าคนไหนควรจะอยู่กลุ่มไหนกลุ่มไหนแล้วจากนั้นก็
มีการเลือก
เลือกเป็นแบบว่า center มาแต่ละคนก่อนที่
ใช่
ได้ผลไลค์เยอะหรืออะไรเงี้ยก็ให้เขาเป็นคนเลือกสมาชิกในทีม
เนาะ
ซึ่งถ้าคนที่เขาช่วยเข้ามาในสัปดาห์ที่แล้วก็จะต้องพ่วงมาในทีมเดียวกันเนาะ
อืม อยู่ทีมด้วยกัน
ก็ได้แล้วนะคะ เลือกมาเรียบร้อย แล้วก็มาให้เราดูภาพการอีกอันนึงก็คือเล่นเหรอเอ้ยไม่ใช่ตอนเลือกเพลงที่ว่ามีการวิ่งอ่ะ
เออเลือกเพลง อืมเลือกเพลง
พอได้ทีมแล้วก็ไปเลือกเพลง
ใช
ซึ่งต่อนนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคือมีน้องล้ม
เนาะ ใช
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราแบบกลัวที่สุดอะคือเวลาวิ่งอย่างเงี้ยมันน่ากลัวจริงๆนะมันกลัวมันไปสะดุดกันหรืออะไรเงี้ย
่ ใช่ ใช่เพราะ เพราะรีบด้วยไง
รีบด้วยใช่บางทีไม่ได้ทันระวัง
อืม
ก็มีน้องล้มแล้วก็ น้องซันนี่ก็คือเป็นเบสซีนที่ประทับใจที่สุด
เนาะ อ่าแบบล้มปุ๊บวิ่ง
แม่ภูมิใจมาก
เออ
เขาอะเห็นแค่หัวเนาะสมมติว่ากล้องมันแพนไปอย่างนี้เนาะตอนที่เพื่อนล้มใช่ไหมแล้วเห็นหัวซันนี่อยู่ตรงเนี้ยเราเหมือนซันนี่ลุกขึ้นไปวิ่งไปเลยอะ
เออ เออ ใช่
ใช่คือน้องไม่รีรอคือทุกคนจะวิ่งกันแบบชุลมุนแค่ไหนน้องแบบพุ่งไปที่เพื่อนคนนั้นเลยอะ
สุดจัด อืม
แล้วก็แบบอาจารย์เทาก็โกรธนิดนึงว่าทำไมทุกคนไม่สนใจเพื่อนเลยแบบ
ใช่
บางทีมยังมีแบบหัวเราะคิกคักดีใจที่ตัวเองได้เพลงนี้มาอยู่เลย
อืม เนาะ อาจารย์เขายังบอกว่าเออไม่เหมือนวันก่อนเลยเออ
เมื่อวานเลยนะวันก่อนเลยนะที่ยังร้องไห้กันอยู่
เหมือน เหมือนรักกันดีอะไรเงี้ย
ใช่ ก็สอนไปหนึ่งกลุ่ม สอนไปหลายกลุ่มอยู่
เนาะ
แกก็แบบค่อนข้างที่จะเอาประสบการณ์แกมาเล่าแหละค่นเคยอยู่วงมาหลายๆปีอย่างเงี้ย
ใช
EXO นี่นาน10ไหม ไม่ถึงใช่ไหมถึงไหม
น่าจะหลายปีอยู่มั้งไม่แน่ใจ
คือเราก็ไม่ได้ตามวงนี้นะทุกคนคือเราก็ไม่ได้ตามวงเกาหลีมาตั้งแต่แรกๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่านานไหมแต่ว่าแกสอนดีมากเลยชอบประโยคที่แกบอกว่า
อืม
วงหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมีคนที่ได้รับความนิยมมากๆอยู่คนนึงอะไรเงี้ย
อืม ใช่
เราอ่ะอย่าไปอิจฉาเพื่อนอย่าไปอะไรให้เรามองว่าเขาคือคนที่ทำให้คนได้รู้จักวงเราให้ถือเป็นว่าเขามีบุญคุณกับเรา
เนาะ ใช่ถ้าเขารู้จักวงแล้วเขาอาจจะมาดูเราด้วยเพิ่มเติม
ดูเราใช่แล้วก็จะมีโอกาสได้แสดงให้คนอื่นเห็น
ใช่
แต่ก็คือเขาแกก็สอนเรื่องมิตรภาพในวงการเป็นทีม ดีมากว่าแกแบบโอ้เล่นใหญ่มากเลยนะคือตอนโกดอะแบบฟาดนั้นลงแบบโอ้
เออ เนาะกดจริงจัง
จริงจังเลย
เดินมารอบสองนี่เด็กแบบขยับแบบตัวตรงเลยอ่ะ
เกรงเลยอะ
ใช่
<laughs> เหมือนอาจารย์ฝ่ายปกครองอะไรเงี้ย
<laughs>
แหละก็นั่นแหละกลุ่มน้องๆก็โอเคน้องๆก็ใจก็ขอบคุณ mentor
เนาะ
ที่ ทีเนี้ยก็จะเป็นบรรยากาศการซ้อมใช่ไหม
ใช่
ก็มีทั้งสนุกสนานตึงเครียดมีครบเลยนะอย่างสนุกสนานก็จะเป็นคลาสแบบว่าคลาสเต้น <laughs> ที่เราได้พอหัวเราะอยู่
เออขาเต้นเนาะ
ฉันละเขินมากเลยเขินสายตาอีปออ่ะ
เออ ใช่บางอีปอนี่ก็คือโดน
โดนน้องๆแซวกันแล้วแกล้ง
นักเรียนนะ เออ ให้แบบสอนหน่อยอะไรเงี้ยเออ
เออแกล้งแกล้งรู้ว่าแกเขินก็แกล้งแก
น่ารักดี
แล้วก็สำหรับทีมร้องก็โอเคก็แบบเป็นการร้องก็คือพอทีมร้องอะมันมีเพลงให้อยู่แล้วมันแค่มาปรับต่่างๆก็ไม่ได้แบบยากมากแต่ทีมที่แบบว่ายากที่สุดนะก็คือทีมแต่งเพลงอะเนาะ
เนาะ ใช ใช่เห็นว่ายามี่ตอนแรกๆไปได้ดีเนาะแต่หลังๆอาจารย์มาว่าเฮ้ย
ใช่
ทำไมมันเหมือนกับ ยังไม่มีอะไรเลยน้องก็บอกว่าน้องเพิ่งแต่งเพลงเสร็จแต่ยังไม่ได้จัดการร้องอะไรกัน
ใช่ใช่ ยังไม่ได้จัดการยังไม่ได้มาซ้อมรวมเหมือนกับเขาแบบแค่ไปซ้อมท่อนของตัวเองเป็นซ้อมเดี่ยวๆยังไม่ได้มาลองรวมกันเป็นเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ ใช่ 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 อืมยังไม่รู้ว่า pattern การร้องนะใครก่อนใครหลังเป๊ะขนาดนั้นก็เลยตอนซ้อมก็เลยออกมาไม่ดีอาจารย์ก็เลยติงไป
ใช่ ใช่ ก็เลยตอนซ้อม แต่ ใช่แต่ตอนแรกเราก็มองว่าค่อนข้างราบรื่น
ใช่
อย่างตอนที่แรกๆที่น้องเริ่มแต่งเพลงกันอ่ะก็คือ
อืม
น้องซันนี่ก็แบบไม่มีพื้นฐานน้องก็มีความนอยเนาะ
ใช่ อืม
มีความนอยว่า
นอยในตัวเอง
ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนเหมือนตัวเองมานั่งเป็นแบบไม่มีประโยชน์อะไรที่น้องพูดน่ะ
ใช่
ซึ่งแล้วน้องก็พูดว่าจะให้คนให้ใครช่วยนี่แหละแล้วแบบยามีก็น้อยใจ
งง เออ ใช่อู้เพิ่งรู้ว่ายามี่นี่ก็คือแคร์
แคร์มากเขาก็บอก
ซันนี่มากก็คือเหมือนเขาน่าจะชื่นชอบในตัวซันนี่เนาะ
เขาว่าน่าจะชอบนิสัยด้วยตั้งแต่วันแรกที่ซันนี่แบบทักทายทุกคนวันแรกๆเลยอ่ะ
ใช่ เนาะ
ผมเป็นคนที่ไฟให้เพื่อนเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็เป็นคน
อืมใช่
friendly กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ แล้วยามี่แคร์
แต่ก็เลยอาจจะชอบมากก็เออก็เลยแคร์ซันนี่
แคร์มาก เออรู้โอ้โห
ก็เลยแบบนอยนิดนึงว่าทำไมเธอไม่ปรึกษาฉันล่ะอะไรเงี้ยฉันเป็นคนที่อะไรเธอที่สุดนะฉันเป็นคนที่แคร์เธอที่สุดนะอะไรเงี้ย
เนาะ ใช่โคตรดีคำนี้แบบโอ้โคตรซึ้งเลย
แล้วเป็นเมนบิวทั้งคู่เลยทั้งยามี่ทั้ง
อืมเนาะ เออ เขาต้องปักด้วยแล้วแหละ
<laughs> ทั้งยามี่ทั้งซันนี่ แหละ
ขอปักด้วย
ได้ไม่เป็นไรปักได้หวัง
อืม
แล้วก็มาพูดถึงอีกทีมนึงที่ตอนแรกๆอ่ะตอนแรกคือค่อนข้างแบบไม่ค่อยลงตัว
ค่อนข้าง เนาะมีปัญหากัน
ก็คือเหมือนกับพออาจารย์พูดกับห้องนึงเสร็จแล้วอาจารย์แนะนำห้องแรกใช่ไหมว่าอาจารย์อ่ะแต่ง
อืม จีนโบราณ
อาจารย์แต่งเป็นดนตรีมาให้เมโลดี้มาให้แล้วว่าอยากให้ทำเป็นจีนโบราณ
เนาะเป็นจีนเนาะ อ่า
ซึ่งน้องๆอีกห้องนึงอ่ะ เขาก็มาคิดไว้ว่าเขาอยากทำจีนโบราณเหมือนกัน
ใช่ตรงกันพอดีอาจารย์เลยว่าเออมันจะ
ใช่ มันจะไม่พิเศษมันจะดูซ้ำ
ดูอืมดูเป็น ใช่ดูน่าเบื่อดูอะไรไปเนาะ
ใช่ อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำ แล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าในทีมของเราอ่ะมีคนแต่งเพลงเก่งอยู่3คนที่ไปเห็นในมีผลงาน
ใช่ อืม
ก็เลยไปฟังแล้วก็รู้สึกประทับใจของหลิวเหลียนอยู่
อาจารย์ ใช่
ก็เลยอยากเอาเพลงนั้นน่ะมาทำ ไม่รู้ว่า
แต่ แต่ก็เข้าใจนะน้องๆคนอื่นว่า
เข้าใจเพราะว่ามันคือความที่มันเป็นเพลงที่อยากจะให้มันเป็นเกิดขึ้นด้วยกันทุกคน
ใช่ด้วยกันไงก็เลยแบบอยากแต่งใหม่ดีกว่าอืมเราเข้าใจได้ในส่วนนี้
อยากทำไม ใช่ใช่ เข้าใจได้เพราะว่ามันก็ความภาคภูมิใจมันจะไม่ตกอยู่แค่คนเดียวไงถ้าเอาเพลงคนเดียวมาอะไรเงี้ย
ใช่ เนาะ มันอาจจะแบบ โอ้ขนาดแบบได้เข้ากลุ่มที่ต้องทำทุกอย่างแล้วยังไม่ได้ทำในส่วนนั้นก็
ใช่ ใช่ใช่
เสียดายนะครั้งหนึ่งที่จะมีโอกาสได้ทำอะไรเงี้ย
จริง
เออ
นั่นแหละแล้วก็ทีนี้มาขัดแย้งกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะเอาเป็นสไตล์ไหนเนาะซึ่งน้องอ่ะอีกกลุ่มนึงก็อยากจะได้เป็นแบบยังอยากได้จีนอยู่
ใช่ จีน
<laughs> อยากจีนโบราณอยู่ซึ่งแบบพูดว่าอยากจะทำให้ดีกว่าอีกทีมหนึ่งด้วยซ้ำ
<chuckles> จีน ใช่
แต่น้องๆแต่น้องกลุ่มของหลิวเหรินหยัวก็มีความคิดว่าจีนโบราณมันก็ดีแหละแต่ว่าเราต้องมองว่าเราสามารถที่จะทำออกมาได้ดีจริงๆไหม่
อืม ใช
ดูความสามารถโดยรวมของวงอ่ะมันจะออกมาดี
เนาะ น้องน้องไปเลือกแบบอะไรนะ
ถ้ามัน น้องเลือกเป็นแบบบุคอะไรบุคลิกหรืออะไรสักอย่างน่าจะหมายถึงว่า
เนาะ
เออเป็นสมวัยไหมหรือไม่รู้ว่าเขาแปลออกมาว่าเป็นบุคลิกเป็นเหมือนกับอารมณ์สื่ออารมณ์ออกมาอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าจะใช่เนาะ <chuckles> อืม
ก็คือเหมือนกับว่าน้องอ่ะแบบน้องไปเลือกคนเดียวใช่ไหมแล้วทุกคนเพื่อนๆก็แบบเงียบไปแล้วก็ไปลบของตัวเองออกแล้วก็ไปเลือกจีนโบราณ
อืม ใช่น้องน้องก็เออยอม
ก็ยอมเพื่อนแต่ว่า
ยอมเพื่อน
ชาวเยก็คือแบบเหมือนชาวเยก็คิดเดียวกันกับเหมือนกันกับริวเรินอยู่ก็เลยพูดขึ้นมาว่า
อืม อืม ใช่ อืมฉัน
มันพยายามไปพูดกับเพื่อนว่าฉันว่ามันอันนั้นอันนี้นะ
อืมมันน่าจะไม่นั้นเนาะ
แต่น้องพูดแบบดูออกเลยว่าน้องพูดแบบเกรงใจแบบว่าเหมือนไม่มี power เท่าไหร่คือเพื่อนเขาเก่งกันแล้ว
ใช่ อืม
feel แบบเหมือนเด็กหลัง่ห้องแบบแต่ว่าได้มาเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยเข้าใจ
ใช อืม
feel ป่ะน้องก็จะเออเราว่าเนอะนี่แล้วอาจารย์ก็เลยพูดให้เลยว่าอันนี้เขาเป็นหัวหน้าทีมก็ต้องอันนี้เขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ที่น้องคิดแบบนั้นนะน้องคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถเท่าเพื่อนคนอื่น
ใช่เขาก็เลยให้เกียรติคนอื่นใช่เข้าใจเลย
ก็เลยแบบไม่กล้าแย้งเพื่อน ใช
เราเข้าใจเราดู
่
feel ออกคือเราเอ็นดูชาวเยนะเรารู้ว่าเขาเป็นคนไม่ได้เก่งมากแต่เขาเป็นคนที่
อืม
เหมือนหมายถึงว่าเขาไม่ได้แบบร้องเก่งที่สุดไม่ได้แรปเก่งที่สุดไม่ได้แต่งเพลงเก่งที่สุดเขาเลยมีความนี่แหละเจียมเนื้อเจียมตัวแบบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าคนนิยมเขาไงเขาก็เลยได้ไลค์เยอะแล้วก็ได้เป็น center เข้ามา
เนาะ
เราก็เป็นคนหนึ่งอะที่ชอบตกหลุมรักเขาในเรื่องเสน่ห์ใช่
ใช่เสน่ห์ เยอะ
เสน่ห์เยอะมากใช่ นั่นแหละก็ชอบขอบคุณอาจารย์มากที่มาจบปัญหาทุกอย่างว่า
ใช่
เออแล้ว
สุดท้ายก็เหมือนกับ
ดีนะ
ก้าวกระโดดได้ดีเนาะ
ใช่ก็ได้ดีเลยก็แบบเป็นแบบทุกคนก็ไปคิดในท่อนตัวเองมาแล้วก็เอามารวมกันอาจารย์ก็ช่วยได้เยอะนะอาจารย์ก็มาช่วยปรับท่อนต่าง
ใช่ อืม <chuckles> ไปเหมือนเพลงนั้นเฉยเหมือนจริงๆเนาะ
ๆเออแต่พอไปมาแล้วเมโลดี้ไปคล้ายกับเพลงของเหมยฉี
เออถ้าปรับ ขึ้นคีย์สูงปุ๊บเหมือนเลยเออ
เออ อาจารย์ก็เลยปวดหัวนิดหน่อยกำลังคิดหาวิธีมั้งน่าจะว่าจะทำยังไงให้มันเป็นทำนองที่มันแตกไปจากเพลงนั้นไม่ให้เหมือนเพลงนั้น
ใช่ เนาะ อืม
เออ ก็จบที่ทีมเมื่อกี้เนาะใช่ปะ
ใช่แล้วก็มีก่อนหน้านั้นไงน้องน้องเมิ่งเมิ่งเฉีย
มีไหนอีกไหม อ่า
ที่น้องบอกว่าน้องเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีคนสนใจเนาะ
อื ม ใช่
ที่หวังอี้ปอบอกว่าเอ้ยไม่ใช่หวังอี้ปอ
ก็ ไม่ใช่อาจารย์
อาจารย์อีกคนนึง
อาจารย์อีกคนหนึ่งที่ผมสีทองทอง
ทองทองอืมก็บอกว่าเอ้ยคุณไปซ้อมกันมานานขนาดไหนอะไรนะเออ
เออทำไมทำออกมาได้ดีขนาดนี้
ใช่ น้องเลยว่าน้องเป็นคนที่แบบไม่ถูกสนใจเนาะก็เลย
ก็เลยแบบผลักดันใช้เป็นแรงผลักดันตัวเอ่งเขาเห็นตั้งแต่ตอนเลือกแล้วตอนที่เลือกการจับกลุ่มแล้วมี
ใช ไม่ค่อยมีคนมา
แล้วมันมีน้องคนนึงวิ่งเข้ามาหาเมืองเจียแล้วเมืองเจียก็แบบหันไปหาเพื่อนคนนั้นพูดว่าเฮ้ยฉันแบบเหมือนกับพูดว่าอะไรสักอย่างว่าฉันแบบผิดหวังเลยอะไม่โดนเลือกมาอย่างเยอะน้องพูดอยู่ไม่รู้ว่าเต็งเห็นไหมน้องหันไปพูดกับเพื่อนว่าเออเหมือนประมาณว่า
อ่า อ่า
fail อะแบบว่าอุ้ยเพื่อนไม่เลือกเราตั้งหลายคนดีใจที่คนนี้วิ่งมาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
นั่นแหละก็เห็นตั้งแต่ตอนนั้นแต่ไม่คิดว่าน้องจะ fail ขนาดเอามาแบบเป็นแรงผลักดันขนาดนี้ ก็เหมือนกับเป็น feel ว่าไม่ใช่ทีมที่ได้รับความนิยมอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องเก่งนะทีมเนี้ยเต้นออกมาได้ดีเนาะ
ใช่ เนาะ เต้นดี
ดีมาก แล้วแบบเป็นเพลงที่น่าจะเป็นเกี่ยวกับที่พี่ยินบอกหุ่นเชิดใช่ไหมแบบมีท่าทางแบบสีหน้า inner
ใช่ต้องทำรอยยิ้มแบบเหมือนแบบไม่ต้องยิ้มจริงจังอ่ะแบบ
เออเออท่ายิ้มสดใสอ่ะต้องยิ้มแบบว่ามีเลสไนหน่อยอะไรแบบเหมือนยิ้มแบบว่า
ใช่ห้ามยิ้มสดใส ใช่
feel โรคจิตเหรอพี่ยินว่าเออแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโจ๊กเกอร์เหรอ
โหดโหดเออเออ เหมือนแบบ
ยิ้มแบบ <laughs> อะไรแบบเนี้ย
เออ
แต่ก็อยากดูแล้วว่าคือแบบมีแต่คนแบบมีแต่ทีมที่น่าสนใจมากเลยอ่ะ
เนาะ อยากดูจังหวะที่ พี่หวังอี้ป๋อเจอน้อง หญิงหญิงซี
อ่า
วิ่งไปเนี่ย เออเขินเลยนั่นแหละน่าจะมีในโชว์อยู่มั้งถ้าทำเนาะนั่นคือท่าเต้นโชว์เนาะใช่ไหมเออ
<laughs> อ๋อท่าเต้นโชว์ใช่ใช่ใช่ แต่ฉันเขินสายตาอีป๋อมากไม่รู้อ่ะ
เออ
ถึงใครจะทำให้อีป๋อเขินแต่ฉันเขินอีป๋ออีกตอนนึง
เออ
<laughs> ตอนที่อีป๋อมองน้องๆอ่ะเขินอ่ะ
เออ
ประมาณนี้
เป็นใครใครก็เขิน
ใช
มีผู้ห่ ญิงดูอยู่แบบเป็นสิบ่
ใช ใครจะไม่เขินผู้ชายคนเดียวในนั้นถึงจะเป็นอาจารย์ก็เหินแล้วเด็กๆผู้หญิงมันมีความที่ยิ่งอยู่ด้วยกันหลายๆคนนะมันจะมีความแบบว่าหยอกแบบว่าแซวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เนาะ ใช่ เออแซว เออ
เอออาจารย์ก็แซวซะเหลือเกิน <laughs> อยากไปอยู่ในกลุ่มแบบเพื่อนเพื่อนนั้นอ่ะ เออ ประมาณนี้เนาะมีอันไหนที่จะพูดเหตุการณ์ไหนอีกไหมที่
อืม
พูดถึง
น่าจะมีเท่านี้งั้นเรามาลอง ปักกันดีกว่าว่าโชว์ไหนที่เราอยากดูที่สุด
อื
ของกลุ่มไหนอะไรเงี้ย
ม เอาคนละกี่โชว์
สักสามแล้วกัน
สักสามโชว์ใช่ไหม
อ่า
อ่ะอันแรกที่เราอยากดูนะคะเราพูดแบบไม่ keep เลยนะคะแบบไม่
เออ
keep main เลยนะคะซันนี่
อ่ะถูกต้องอันเดียวกัน
เอาเหมือนกันเหรอ
ใช่
เอออยากดูของซันนี่
ซันนี่กับยามี่
ซันนี่ยามี่ที่อยู่ทีมเดียวกันนะคะเพราะว่าตอนที่เขาซ้อมมาถึงจะดูแบบตอนนั้นมั่วๆนิดนึงใช่ไหมแต่เราก็เห็นกลิ่นอายของความปังตอนที่ซันนี่แรปขึ้นมามีซันนี่แรปขึ้นมาตอนช่วงแรกๆอ่ะก็น่าจะได้เจอน้องในรูปแบบของแรปด้วย
ใช่ อืม ใช่ อืมแล้วดูดีว่าเวลาน้องเต้นกับคนที่น้อง
แล้วก็
เนาะที่เขาแคร์น้องที่สุดจะเป็นยังไงเออ
ใช่ เอ้ยเธอจิ้นปะเนี่ย
ไม่รู้เขารู้สึกว่าเป็นมิตรภาพที่ดีมากเลยเขาเลยชอบ
อ่า ใช่ใช่ใช่เป็นอีกคู่หนึ่งเนาะที่น่ารักดูแบบรักกัน
เออ เนาะ มันรู้สึกได้ไหมเวลาที่น้องพูดว่าเออเขาเป็นคนที่แคร์ที่สุด
อืม
แคร์ซันนี่ที่สุดเขารู้สึกได้เขาเลยโอ้
แล้วยามี่อ่ะเขาเป็นผู้หญิงที่ดูจริงใจหมายถึงว่าเวลาพูดเขาเป็นคนพูดแบบเขาไม่เป็นคนแบบง้องแงงอ่อนหวานนะแต่ว่าเขาเป็นคนดูพูดตรงๆจริงใจดี
ใช่จริงใจ อืม เนาะ ก็เลยรู้สึกถึงตรงนั้นน้องได้ก็เลยเออ
ใช่รู้สึกได้ว่าเขาพูดจากใจจริงๆเวลาเขาพูดกับซันนี่
อยากดู อืม
แล้วซันนี่ก็เป็นคนที่จริงใจ
ใช
เรารับรู้ได้เราดูแค่หน้าจอเราก็ยังรับรู้ว่าเป็นคนที่รักเพื่อนๆแคร์ทุกๆคนถึงเพื่อนคนที่แบบที่ไม่ใช่คนสนิทน่ะน้องก็แคร์เห็นไหมคนที่น้องวิ่งไป
่ เนาะ ใช่ take care
มันอยู่ในสายแบบมองไปแบบเขาวิ่งแบบไม่ลังเลอะชอบตรงนั้นวิ่งแบบปุ๊บไปเลยอะแบบไม่มองหาทีมงานนะว่าเอ๊ะทีมงานจะวิ่งมาไหมอะไรไม่เลยน้องวิ่งไปดูก่อนพร้อม
เนาะ ใช่น้องพร้อม น้องคือคนที่พร้อมจะเป็นคนดีของทุกคน
ใช่
โอ้โหสุด
ยังไงฉัน
เนาะ
ต้อง keep น้องไว้ค่ะฉันขอดูเขาอยากดูโชว์น้องที่สุด
อ่ะอันต่อไปสิ
ใช่ ทีมต่อไปนะคะทีมมา vocal อีก
อ่า
อันนี้เป็นแต่งเพลงเนาะมา vocal บ้างนะคะก็คือทีมของลูกสาวมิมี่ ที่อยู่กัน 3A นะคะแก๊ง 3A
อ๋อเออ
แก๊งนี้ก็คือเรื่องการร้องอ่ะคือที่สุดอยู่แล้ว ทั้งน้องมิมี่แล้วก็น้องอีกคนนึงชื่ออะไรนะน้องผมยาวที่หน้าเรียวๆหน่อยแล้วก็อีกคนนึงอ่ะที่
ใช่ อ่า อ่า
accent ภาษาอังกฤษ มาด้วยกันสามคนนั่นแหละน้อง
อ่าใช่ใช่
อินเตอร์หน่อยอ่ะสามคนนี้คือ
แก๊ง3A
ใช่เขาเป็นคนที่มีพลังการร้องที่ดีตั้งแต่วันแรกแล้วก็เหมือนค่อนข้างครบเลยเนาะแก๊งนี้ทั้งเต้นเก่งร้องเก่ง
ใช่ ใช่ ได้หมด
แรปได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบครบ
อืม
อยากดูทีมนี้ด้วยอ่ะแล้วก็อีกทีมหนึ่ง <laughs> เมืองเจีย ทำไมฉันเอาแต่ทีมที่เป็นแบบว่าทีมเขาเรียกว่าอะไรทีม
<laughs>
main
ใช่ต้องที่เมนอยู่แล้วแหละที่เราเลือก
เนาะเราก็ต้องอยากดูทีม main อยู่แล้วอ่ะทุกคนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเมืองเจียอยากดูมากอยากดูน้องในอีกลุคที่ไม่ใช่ลุคสดใสอ่ะดูลุคที่น้องแบ่บขนาดเมื่อกี้นิดเดียวยังเห็นสายตาน้องรู้เลยว่าน้องทำได้ดีแน่นอน
อืม ใช เนาะ ใช่
เต็งของเต็งอะไร
โอ้ของเขา
อ่ะทีมที่สองก่อนทีมสองเต็งเอา
ทีมที่สองติงเลือกอ๋อนี่เลือกสองสามไปเลยเหรอ
ใช่ฉัน
อ๋อ
สงสารยังไงอ๋อหมายถึงว่าก็เธอบอกให้ฉันเลือกสามทีมฉันก็เลยเลือกเลยสามทีม
เออ เออ ทีมที่สองใช่ไหม
ใช่
ก็น่าจะเหมือนเตงแหละ กลุ่ม3A นั่นแหละ
อ๋อเธอไม่อยากดูน้องหลิวลินเลินอยู่เหรอไม่อยากลุ้นไปกับน้องเหรอ
ใช่ อ่ะริวริว ริวเหรียญอยู่ก็อยากดู
อ่า
ขอเป็นอันดับสามแล้วกัน
ได้ได้
อืม
เออสงสารน้องเนาะน้องแบบค่อนข้างกดดันเลยอะรู้เลยว่าแบบเป็นหนักใจที่อยู่ในทีมอะ
ใช่ เพราะว่าน้องอ่ะเก่งนะสามารถทำให้อาจารย์เลือกเพลงน้องได้แสดงว่าน้องน้องมีของ
ใช่ใช่เขาว่าน้องเก่ง ใช่เอาก็ดูตอน
อืม
รู้อะเขารู้สึกว่า น้องชาวเยก็ยอมรับน้องเหลินหลิวเหลินอยู่อะเหมือนกับเวลาน้องพูดน้องมีหลักน้องเหมือนน้องเก่งอะ
เนาะ ใช
แล้วหัวหน้าทีมก็คือมองว่า
่ อ่า
คือไม่ได้เก่งแล้วแบบว่าโชว์ว่าเราทำได้คือน้องเก่งแล้วน้องมองว่าโดยรวมเราทำได้แค่ไหนแล้วน้องก็มองว่ามันเป็นไปได้มากแค่ไหน
ทุกคน ใช่ ใช่ ก็คือน้องมองภาพรวมด้วย
ใช่น้องมองภาพรวมคือน้องไม่ได้ว่าจะดึงดันอะไรนะคือน้องอยากให้ทีมเราโชว์มันออกมาดีน้องก็เลยไม่ได้อยากดึงดันว่า
อืม ใช่ ใช่ เนาะ
ฉันจะต้องทำแบบนี้แข่งกับทีมนั้นให้เก๋ที่สุดมันก็ใช่แหละมันเป็นการแบบความมั่นใจที่ดีนะแต่ว่าเราก็ต้องดูเนาะดูกำลังเพื่อนใช่
อืม ใช่ ดูเพื่อนๆด้วยว่าเอ้ยเพื่อนคนนี้
ได้ไหมสไตล์จีนโบราณเนี่ยน้องเขาได้ไหมโดยรวมภาพซึ่งภาพรวมของทีมเนี้ยนะอาชาวเยเอ้ยหลิวเหลินอยู่เอ้ยเขาเป็นสไตล์แบบมันต้องสดใสสวยน่ารักปะวะ
ไปถึงไหนได้นะอะไรได้นะ อืม เออ เออ เนาะน่ารักน่ารักเจ้าหญิงเออ
เออมันก็ต้องดูโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ว่าคนที่เขาจะเอาจีนโบ่ราณนะแต่ว่า
อืม ใช
ก็อย่างที่บอกเราทำงานทีมเราต้องดูองค์รวมดูความเป็นไปได้
ใช่
ระยะเวลามันจำกัดขนาดอาจารย์ปินอ่ะอาจารย์หูเหยียนปินแกยังมองออกเลยว่ามันควรจะยังไง
อืม ใช่ บางทีนะถ้าปรับรถให้เพื่อนได้หน่อยให้มันแบบเข้ามาแบบ
balance เหมือนที่หลิวเหลินอยู่พยายามปรับนั่นแหละเขาก็ยอมที่จะ
ใช่ balance ใช่
โอเค
อืม
ตอนนั้นเลิกลากกันนะคือบรรยากาศข้างในเขาว่าน่าจะโอแบบ
อ่ะ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
คุกกุ่น
เออใช่ใช่
ใช่ไหมอืม
ขนาดชาวเยที่เป็นคนที่ไม่ค่อยไฟอ่ะน้องยังหันไปหาเพื่อนเลยว่าเราว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ไหว
เนาะ เออเอาน้องน่าจะไม่ไหวแล้วน้องก็เลยแบบขอพูดเลยอะไรเงี้ย่
ใช
เออ
แล้วอาจารย์แล้วเพื่อนก็เหมือนจะไม่ฟังเด้อาจารย์จนได้พูดว่าเขาเป็นหัวหน้าทีมใช่ไหมก็ต้องเชื่อแบบเขาเราก็ต้องให้เกียรติเขาอะ
ใช่อาจารย์เนี่ยเออ เนาะ อืม นี่แหละน้องเริ่มมีความเป็นผู้นำขึ้นมาละ
ใช่
ต่อไปน้องอาจจะมั่นใจแล้วน้องอาจจะแสดงศักยภาพขึ้นมาพรวดเดียวก็ได้อืมใช่
ใช่ชาวเยเนาะ สรุปก็คือเธอทีมที่สองคือมิมี่เหรอ
นี่มีแล้วก็เรียวเรนอยู่
อ่า มิมี่ให้เหตุผลหน่อยว่ายังไง อยากดูในส่วนไหนอะไร
โอ้โห มันเป็นแบบ
แค่ตอนซ้อมก็
น้อง ใช่
บู power แบบความแบบเสียงแบบเออ
เออ ยังไงก็อยากดูอ่ะก็เขาบอกไว้ตั้งแต่แล้วถ้าโอ้โหทีมนี้น่าดูมากน่าดูที่สุด
แล้วมารวมกันนะเนาะทีม่ที่เหมือนกับเขาเป็นเพื่อนกันมาแต่แรกใช่แล้วเขามารวมกัน
ใช มีแต่ตัวเก่งๆไม่ใช่ มีแต่คนเก่งๆ
อืม
อืม
แล้วก็ทีมหลิวเหลินอยู่เนาะที่เธออยากจะเอาใจช่วยน้องอยากดูว่าจะเป็นยังไง
ใช่ หลายอยู่แล้วก็มีเมนใหม่ปักใหม่ก็หลาย
ลองพูดซิเมนใหม่
เจ้าอะไรนะเจ้าหนาวเคอบ่
เยาคือ
เจ้าเหยาเคอเออเหยาเคอ
ใช่ไหม
แล้วก็น้องอะไรอีกนะอีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ที่เขาบอกนะ อืมยังจำชื่อน้องไม่ได้
<laughs> คนไหนเนาะ
แล้วน้องก็น้องอันนั้นอีกน้องผมจุกเตียงเตียงไม่ได้เชียร์น้องเหรอ
ผมจุกเตงผมในนี้เหรอ
ฟัน ฟันอะไรนะน้องฟันเอ่ย
เออน้องชื่อน้องเอออ่านยากไม่ไอใช่ใช่คนที่ทำผมจุกอันนี้เยอะๆบ่อยๆใช่ไหม
ฟัน ใช่จุกจุกหัวใจน่ะ
อ่า
ฟันเอ่ย
ฉันเชียร์อยู่แต่ฉันยังไม่ได้ปาก
อมอ๋อ
ยังไม่ได้คือขอดูไปเรื่อยๆก่อนอีกนิดนึงยังไม่ได้มีจังหวะที่รู้สึกว่าตกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าน้องน่ารักตั้งแต่ตอนนั้นแหละที่น้อง
อ่า อืม เนาะ อืมแต่น้องก็เข้ามาในสายตาเราตลอดเลยนะ
ใช่เหมือนหญิงซีนั่นแหละที่วันนั้นอ่ะที่โดนเราโดนที่เราโดนน้องตกอ่ะที่น้องมัดผมอย่างนี้ในวันโชว์อะ
เออ เออ
น้องหญิงซีที่มาจากค่าย
เนาะ
SDT นะค่ายที่เป็นเก่งๆอ่ะเต้น
ใช่
ก็เก่งแต่ยังไม่ได้ปักเดี๋ยวขอดู stage ไปก่อน
เนาะ เขาปักไปแล้วเขาปักไปหลายแล้วปักไม่ใช่เกือบยี่แล้วเหรอ
เธอน่าจะเกิน <laughs> แบบตำแหน่งเดย์ไปสักสองสามวงได้แล้วตอนนี้
เออ เออ
นะ โอเคประมาณนี้นะคะ
โอเค เนาะ
<laughs> ประมาณนี้ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราจนจบด้วยนะคะเราน่าจะมาน่าจะประมาณครึ่งทางเรามาไม่รู้เหมือนกันว่ามีกี่
ใช่ เนาะ
EP นะทุกคน คือstage เอ้ยไม่ใช่ stage EP ต่อไปคาดว่าน่าจะเป็น stage แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นการซ้อมแล้วใช่ไหม
ใช่ อืม
เราไม่ได้ดูตัวอย่างนะคะทุกคนเพราะว่าเราอยากไปเซอร์ไพรส์ในวันนั้น เรื่องชุดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ว้าวในวันนั้นเลยใช่
ใช่ เนาะ
แล้วที่เขาแบบทำภาพให้เราดูนิดหน่อยนิดหน่อยนะอันนั้นน่าจะเป็น
ไม่แน่ใจว่า ทูเลยเหรอทำไมเขา spoil เราจัดเลย
โชว์ไหมอ่ะ เนาะเขา spoil เราทำแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราแบบแวบๆให้เราพอได้ว้าว
เออแต่ เอ้าแต่บางคนอยู่ทีมเดียวกันก็ใส่คนละชุด
ๆหรอ
โคตรงงอืมอย่างยามี่ เป็นมู่หลานออกมาใช่ไหม
มันไม่ได้สังเกตขนาดนั้น
น้องที่เป็นลูกดาราก็เป็นอีกเหมือนอีกชุดหนึ่งหรือว่าเขาชุดเดียวกันวะแต่เขาใส่เสื้อคลุมเหรอไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันใน stage หน้านะคะ
ใช
EP ห่น้าน่าจะเป็น stage ที่2ของน้อง
อืม
อยากดูแล้ว
เนาะ
ก็ฝากทุกคนนะคะถ้ามีอะไรอธิบายเพิ่มเติมนะคะสามารถอธิบายใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะใครอยากที่จะแนะนำอะไรต่างๆเนาะ
ใช่ ครับ เนาะ
เราอ่านบิวอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะอาจจะตอบช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วย
ใช่ ใช่
นะคะเพราะว่าบางทีคือบิวอ่านแล้วแหละบิวนั่งอ่านแล้วทุกคนแบบเหมือนอ่านคร่าวๆแต่ว่าบางทีอะตอนที่ตอบเราอยากจะมานั่งแบบตั้งใจตอบจริงๆทีละคอมเม่นต์ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาในการมาหาเวลาในการตอบแต่บางทีบิวเห็นเด้งขึ้นมาบิวก็แอบเผลอแบบไม่ใช่แอบเผลอเราแอบกดเข้าไปอ่านแบบเราบ้างแหละ
ใช อืม <chuckles> อืม
แต่ว่าจะพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณมากๆที่สละเวลามาคอมเมนต์บางคนก็ยาวมากๆอธิบายเพิ่มเติมเยอะเลย
ใช่ครับผม อืม ใช่
ใช่ค่ะ
ขออย่างเดียวอย่า
อย่า spoil แล้วกันนะคะเราก็พยายามไม่
อืม
spoil แล้ว
<chuckles> ใช่
<laughs> ใช
คุยกัน่เฉพาะแบบข้อมูล
ค่ะ
EP นี้เนาะหรือ
ใช่ใช่
EP ที่ผ่านมาก่อนหน้าก็ได้
ใช่
แต่ EP ที่ยังไม่ถึงเนี่ยอย่าไปคุยแล้วกัน
เพราะว่าเราคือเราเข้าใจนะบางคนคืออยากจะ
อืม
เราเรียกว่าอะไรอยากจะพูดถึงอะไรที่มันแบบเหมือนเขาตื่นเต้นอะว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่จะได้เห็นอันนี้แหละเดี๋ยวพี่จะได้เห็นอันนั้นแหละอย่างเงี้ยอันเนี้ยบางทีมันจะทำให้เราพอเราไปเห็นแล้วมันจะรู้สึกแบบไม่ว้าวแล้วอะไรเงี้ยเพราะเรารู้มาก่อนแล้วอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือทุกคนไม่
ใช่ที่ อืม เออ เนาะ ใช่ใช่ใช่ อืม
spoil นะคะ
อ่า
โอเคค่ะก็ สำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้เรานะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe ช่องก็ฝากกดด้วยนะกดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะในการ support สนับสนุนพวกเราก็จะมีปุ่มสมัครสมาชิกนะคะ
ใช่ครับผม
สำหรับใคร
สามารถ อืมสำหรับใคร
พูดเลยค่ะ
<chuckles> สำหรับใครที่สมัครสมาชิกเนาะก็คือเป็นการสนับสนุนเราอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นอกจากที่เราแบบดูเฉยๆปกติเนี่ยสามารถสมัครปุ๊บก็คือจะได้รับสิทธิพิเศษ ต่างๆมากมายในอนาคตครับผม
ใช่ใช่
แต่ถ้าใครไม่สมัครก็ไม่เป็นไรสามารถดูได้ปกติเหมือนเดิมเช่นเคยครับผม
ค่ะ ไม่เป็นไร ใช่
แค่ดูก็
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการ support เราแล้วเนาะ
ใช่ ใช่แค่ดู
โอเคค่ะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูตัวเต็มๆนะคะเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิม
ใช่ ข้างล่างเลยครับ
นะคะสามารถไปดูได้ใน WeTV เนาะ นี่ก็เจอกัน EP หน้านะคะ
ใช่ครับเจอกัน EP 6
ค่ะสวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีครับ <chuckles>
<laughs>